ถ้าวันอาทิตย์มันทำงานวะทำไมมันไม่พักผ่อน
ใคร
เวลาโจร
เอา
ตั้งแต่ติดโควิดไม่ได้กัก
ไปลง YouTube ด้วยนี่
แต่ก็เป็นหมด
มันจะชินไง
มีรถพอวันนั้นไปจอดหน้าบ้านมีคนท้า
นะไปอย่างที่คาดเต็มที่สิบเอ็ดโมงก็ถึง ปกติคิดว่าบ่ายๆนะ ไปมา
ก็ดีอยากได้ไปหาป้าหาอะไรก็ดี
ออกออกเช้ามันดีอย่างนี้แหละ ผู้หญิง ได้เดี๋ยวจะได้ขีดเดียวขีดเดียวเว้น
ช่วงที่ว่าปิด เนี่ยเนี่ย ทันละ ก็ได้ไปได้หมดเลย
เดี๋ยว
เอ้สมัยก่อนไปไปไปตะวันแดงนี่บิลลี่ไปด้วยเปล่าวะ
งานช้าแล้วก็เลี้ยว
ซ้าย
ไป
รวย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  เดี๋ยวค่อยขี่มอเตอร์ไซค์มามิลลี่ เฮ้ยทำไม
โอ้ยหนูจะหนูจะขี่มอเตอร์ไซค์อะไรหนูจะกินนู่นกินนี่จะไปหาป้า
บอก
ใช่กรมที่ดิน
ใช่
เก่งมากมิลลี่
นี่ตรงไปเลย
บิลลี่เก่งว่ะความจำดีไหม
ความจำดี
เคียงยังไม่ค่อยรู้เลย
เนาะ
ตรงก็ได้ตรงซอยบอกเขาเด็ก
เออ
ตรงบ้านไอวินบ้านเยนั่นน่ะ
ตรงบ้าน
จะมีในขวามือนี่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 
อันนี้ก็ทำใหม่นะ
ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว
นี่ไง
ถนนโพรางนะคะทุกคน
เฮ้ยทำไมมันเล็กวะจิ๋ม
มันทำใหม่ไง
เฮ้ยทำไมถนนน้อย
ยังไงไอวินมันนั่งอยู่ด้วยนี่
นี่ไงนั่งนั่ง
เออนั่งโอ
ค่อยๆ
้
กลัวนะต้องขับช้าๆกลัวเด็ก ไม่ได้กลัวอะไรเลย
เดี๋ยวจะถึงแล้วนี่ เลยทางโค้งไปข้างหน้านี่ ดูมีด้านอาบอาบเออว่าอาบว่าแอบ
เจ๊ลวงอยู่ไหม
ซ้ายมือซ้ายมือตรงนี้ย้อยยืนอยู่เห็นไหม
นี่ไงเนี่ยบ้านหลังเนี่ย
ไม่นี่
แต่เออตรงนั้นแหละตรงนี้แหละ
นี
จอดนี่แหละ
จอดตรงนี้ก่อนก็ได้
ตรงนี้แหละ
จอดนี่แหละเออจอดนี่แหละ
จอดตรงนี้ก่อนเออพอพอเอาพอตรงนู้นอ่ะ
ถึงแล้ว
แอบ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 หน่อย
เออเนี่ยแหละ
พอพอพอ
แคบเนาะ
จับมันร้อนไง
อืม
ฮะ
ถึงแล้ว
กระแตก
ถึงแล้วเออถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวลง
ถึงแล้วถึงแล้วเอาของไว้นั้นก่อนเผื่อเรา
เพื่อเพื่อเออ
ดูก่อน ถึงแล้วค่ะ บ้านเรานะจ๊ะ
เอ๊ะ
อ้อยสวัสดี
เออไอ้มาดิเอออ่าไอ้เก๋เอาฝาก เอาไปฟิตไว้ก่อนเลยประตูหน้า
เออเดี๋ยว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  เนี่ย
เดี๋ยว พัดลมไป
ถ้าเอา เดี๋ยวเขาจะไปสีขเอามือผมนั่งไม่ได้เรานั่งนั่นแหละนั่นน่ะ
พอแล้ว
ไอ้นั่งนั่ง
พอแล้ว
พี่
ยากเออนี่เอานี่นี่
อ่ะ เอาเอานั่งนั่ง
อืมเออ มีด้วยนี่
เออ
เข็มขัดนี่เท่าไหร่อ่ะพี่
นี่สวย
ร้อยเดียวอันนั้นสองร้อยยี่สิบจ้าปลาเขาก็ไปกินปลา
สาบไม่ร้อนเหงื่อแตกอ่ะ นี
สูต่รเลยเขาติดป้ายไว้เลยเนี่ย
มาตลาดบ้านฉันนะจ๊ะ ซื้อลอตเตอรี่
สังฆทานอยู่นี่
อุ้ยไม่ได้กินนานแล้วอะ หายไปไหนยายอะ มาซื้อพวงมาลัยนะจ๊ะ อุ้ยไม่ได้มานานแล้วอะบรรยากาศ เฮ้ยน่ากิน
ใบจะนาอันใบ
บิลลี่อยู่จากกุนเชียงไหมที่ยูซื้อเนี่ย เออทีนั้นยูเคยซื้อตรงนี้ไงจำไม่ได้หรอ
ที่เออ
อ๋อซื้อบริษัทเมื่อไหร่เคียงจะได้มา
อุ้ยทำไมต้นไม้มาบังตรง
สงสัยไม่ได้มาดูเหมือนช่วงนี้เออ
ทำไมเขาเอาต้นไม้มาขวางอ่ะ
นี่บิลลี่บอกว่าหักหมดเลยอุ้ย
อุ้ยแตกด้วย ตายแล้ว
ไม่น่าไม่ถูกเบอร์ถูกหวยเลย
หน้าแหละมันถึงได้
อะไรอ้อยมีคนมาดูบอก
อันนี้ วัดพรหมสุรินทร์นะคะทุกคน พอดีได้มาเมืองไทย สุรินทร์ก็ต้องมีช้างนะคะ เต่า เอวัดพรหมสุรินทร์ กลับแล้วถูกลอตเตอรี่นะแม่
โอ้แม่มาไหว้แล้วเด้
ลูกหลานคนให้รวยๆเด้อเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจุดธูปจุดเทียนแล้วก็ปักไปตรงใต้
อ
บิลลี่เขียนศรีขอรภูมิเชลีศรีขอรภูมิ
ฉันรู้จักหน้าโรงพักแม่หนู
เชลียูโนไหม
อ๋อลูกสาวจำได้ไม่ต้อง จี พี เอส
ไม่เป็นไร
ตายไปเอาอีกลูกหนึ่งไป
พอแล้ว
เอาลูกดิบไปไว้ตามส้มตำกินเอ็งเข้าไปตรงนั้นไม่ได้
ไปตามส้มกิน ระวังมดนะ ระวังมดแดงเด้อ
ต้องไปทางนี้
อือ
ระวังมดนะ
ไป
ไปทางนี้นี่ไปทางนู้นไม่ได้เข้าเข้าตรงนี้นี่
ฮะ
มดแดงไฟเยอะนะไม่ได้เข้าไปไม่รีบเก็บ
ขนลุกเลยอ่ะ
เข้าไปเก็บแล้วออกมาเลย
อ้อยมาหลายรอบแล้ว
มาหลายรอบไปทีละสาม
ไป
เหรอ
ตอนนั้นมาก็มาเก็บมะละกอไปให้ฟ้ามันตามนาวก็เอาไป
เออเอาไปตายเอามะนาวเออใช่
ก็นี่ไงสั่งเขา
แน่ค่ะ
ไปเข้าไปเลย
มาปราสาทปราสาทอะไร
ศรีขอรภูมิ
ปราสาทศรีขอรภูมิ
ให้ดูด้วยไอ้ที่ดูด้วยไง หนึ่งสองสามหกหกคนหกคน
คนละสิบบาทค่าเข้านะคะ แต่ก่อน แต่ตอนนี้เขาก็
มันเรียนอยู่ทางเนี้ยเขาก็หาได้ได้บำรุงเนาะ
เออต้อง
เอาไปแล้วเอน้ำปั่นนะคะ น้าขายค่ะอยู่หน้าเซเว่นศรีขอรภูมินะคะสนใจมาได้ค่ะใกล้ตลาดสดนะคะ
รหัสอะไรอะ
ว้าว
ไม่ต้องถางหญ้าในสิ่งให้วัวกินแทน
ช้างของสุรินทร์ ในโรงเรียนอนุบาล
เถียงเถียงคนที่สุอยู่สุรินทร์
เลี้ยวนี่ตรงตรงไปก่อน
ตรงตลอด
เออ แล้ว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 ทีนี้ดู
มาหา
อ๋อที่จะมานอนเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยแมวแมว
เออดีแล้วให้มันหาให้
ก็ดี
หรือว่ามาเฮ้ยน่ารัก ไม่น่ารัก
ต่อห้อง เออ
พาชมที่พักนะคะ มาดูที่พักนะคะทุกคน พอดี สัก
ถุงมือ
ร่มรื่นนะคะทุกคน โอเคแล้ว
ได้ค่ะ
Ok, moi je même pas je regarde le mot.
อ๋อ นี่คือเรียกเตียงคู่
ถ้าอย่างนี้เท่าไหร่คะ
เตียงอ่าตัวนี้หกร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้หกร้อยห้าสิบเออ
ถ้าเกิดว่าเตียงเดี่ยวก็จะไม่
คืนเดียวค่ะ
อ่ารอที่เคาน์เตอร์ได้เลย
เคยเห็นนะเนี่ย
โอ้ทำไมนานแล้วค่ะ
เอาเหรอ
ไม่มาไอ้นี่ไงเรามีแต่ไปนอนบ้านตัวเอง
<laughs>
ที่มามาที่สวน เขาถ่ายวิดีโออยู่แป๊บนึง มียาวมียาวเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวเดินมาค่ะ
มาตลาดเซาะกาวนะคะทุกคนตีรถจากอะไรนะศรีขอรภูมิ
ตีรถตีรถจากศรีขอรภูมิมา ต่อตลาดเซากาวตอนเย็น
แล้วก็จะกลับสุรินทร์ต่อ
แล้วก็จะกลับไปกรุงเทพ เอากลับสุรินทร์แล้วก็กลับ
สุรินทร์ สุรินทร์แล้วก็กรุงเทพ
แล้วก็กลับกรุงเทพ
ลำไยโนนสุวรรณ
อุ้ยลูกลูกกูชอบแน่เลย
จริงมันชอบแก้มกับไอ้พวกผลไม้อะไรพวกเนี้ย
มึงห่วงแต่อย่าไปพูด
เอา เวลาเวลามันกินเหล้ามันต้องมีกับแก้มไม่มีกับแก้มเดี๋ยวมันไม่
กินไหมไส้กรอก
ไม่อิ่ม
เอาไหมสิบบาทเอง กินไหมไส้กรอกพริก เอา
ผลไม้
ไงน้ำพริก
น้อยมีไหม
เดี๋ยวมาหากล้อง
อืม อืมมาละ อืม
ครับเลือกเลยครับ
หมี่ยำยำหนมจีนนะจ๊ะ
อุ้ย
ขนมไข่เต่าไหมคะ
โอ้
อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
จะเอารวมกันได้เนาะ หรือว่า เอาแมลงตัวหนึ่ง จะคุย น่ากินทั้งนั้นเลย
สลัดจ้าสลัดไหมจ้าเราดูก่อนได้
ชนิดชื่อว่าก็ชด ผักถั่วอะไรไหม
อืมขากลับแล้วค่อย
เท่าไหร่
บอลทีมชาติดิ ต้อง
เชลี่ โฟฟัง เออเดี๋ยวกูดูก่อน มะขามป้อม เฮ้ยนี่น่ากินอ่ะ น่าจะขายดีเนาะ น่ากิน
แดดเดียวหรือเปล่า พี่อ่ะ
นี่มีปลาด้วยตายไหม
ไหน เป็นเมี่ยง
เฮ้ยน้ำพริกน่ากินนะ ขนมจีน เยอะเกิน ตายน้ำพริกไหมกะปิไหม
เมื่อกี้น้ำพริกแห้งตรงนั้นน่ากินอีกไม่เอา อย่างนี้เอาเอาไหมกูจะเพิ่มให้มึง
เออ เออเออเผื่ออยาก มึงจะอิ่มไหมล่ะ ยูทูบ เอ้ยผัดไทยเหรอ ผัดไทย ผัดไทยเอก ดังๆอืม
มันมันก็กลัวมันกินกินไม่หมด
น่ากินอ่ะ เดี๋ยวดูน้ำพริก
มันก็ต้อง
ลิ้นอะไรนั่นอ่ะ
อะไรวะลิ้นลิ้นฟ้า ก็ได้ลวกก็ได้แล้วก็เผาก็ได้ค่ะ
อ๋อ ถ่ายก่อนนานๆจะได้เจอ
จ้ะลูกซื้อแล้วหามีหน่อไม้เนาะ
ร้าน เนาะ อุ้ยไปไป
แพ็กเกจสามแผ่นยี่จ้าร้อนๆเลยครับ
ไหนพี่
ข้าวหมาก
ก็มา
<laughs> เนื้อย่าง เอาลีเกอองได้ไหม
ขอบคุณนะคะ
ดูเราได้ของทุกคน ทุกคนได้ถุงถือถุงคนละอัน ตายทำไอ้นี่ดิคลิป
อะไร
อืมอาหารมื้อนี้นะคะ
อ้าวแล้วมันไม่มีน้ำจิ้มเหรอเนี่ย
อุ้ย
มาให้นิดเดียว
นี่ซื้อไก่มา มา
ลางานอ่ะโดนหักหกร้อย เมื่อยก็นั่งเมื่อย
เท่าแก่อะไรนั่น เท่าแก่เงินกู้อ่ะ ไอ้กู้มันซื้อบ้านไอ้บอกไม่ใช่ดอกเว้ย
ไม่ใช่เวลาใครเวลาใครมาว่าซื้อบ้านตรงหัวมือตรงที่ตรงข้างอ้อยทีไรอ่ะมีมันไปมันไปกวนทุกครั้งเลย มันกวนจนจนบ้าน
ก็ล้มบ่อยไง
แต่ดูว่า
ใช้แต่รถ
สวยนะป้า สวยเนาะ
ล้มอะไรบ่อยๆล่ะ จะรีบลุกไปไหนนี่ยังงงอยู่นี่ทำไมล้ม
นอนลุกจากนอน
เขาว่าตาสันเดินได้แล้วนะ เดินได้สองสามวันอ่ะอ้อยบอก
เขาว่าแกนอนติดเตียงแล้วก็ฟื้น
ดูป้า อ่ะ เอาเร็ว โอ้ยได้มะละกอจ้า
เออใช่
มันชอบบรรยากาศ
วัดหางจระเข้
ผมช่วยดี
บรรยากาศ
ต้องช่วยต้องช่วยมีหิ่งห้อยนะ
นี่
มันมีหิ่งห้อยมาบินแถว
สองสาม มาปราสาทศรีขอรภูมินะคะทุกคน นี่
มีมีไลน์พี่พี่จูเหรอ
มีมีรวมมีรวม
สับเบอร์โทรศัพท์ก่อน
เบอร์โทรศัพท์ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไลน์เข้าเบอร์โทรศัพท์เข้าเข้า
เบอร์โทรก่อน
เออเมมชื่อเขาว่าเป็นชื่อ พี่จูเอ่ออะไร
เออใต้เท่าไหร่
ผมว่าก็สู้ฝรั่งเศสได้เหรอครับ
ใช่ แต่
เป็นยังไงบ้างครับฝรั่งเศส
ใช่
ผมผมแอบ
มากินกาแฟตรงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่เราดูลิเกตอนเด็กๆประจำ ใช่
เป็นสามร้อยสิบสอง
จำจำลุงอย่างนี้
สวยกว่า
ไม่รู้ให้จิ้มจิ้ม
นี่อ่ะใส่ไปหน่อย
น้ำตาลให้เนาะ
มันขมไหมอ่ะใส่ไปนิด
ว่ามาเลย
ดีแล้ว พี่จิมที่กินได้ก็คือ
โอถึง ช้างกำลังกินเทน้ำอ้อยกิน
พูดมาก
นี่เสิร์ฟมาใหม่จากกรุงเทพ คืออีก
ใครก่อนเอาใครก่อน เจ๊ขอโทรศัพท์ได้ไหมเธอไม่
ก็กระถางนี่หรอ
ใช่
เพราะว่า
ของบ้านเรา
อ่ะ
ต้องกินแบบนี้ แล้วก็มีปลาตะโก ซื้อปลาตะโกที่ไหน
ไม่มีปลาโก
เออต้องมีปลาโกเจเล็กกว่าต่อ
ตรงไหนมีกด เอ ที เอ็ม ใกล้ๆอ่ะมีไหมอ่ะ
เออเนี่ยขอถ่าย
เนี่ยรูปสีขอ
ขายยังไงนี่
นี่ห้าสิบบาท
ก็ตอนลดห้าบาท
ห้าปีที่เรามาร้านนี้อีกรอบนะคะทุกคน มันไว้ได้กี่ปีเนี่ยเราจะซื้อไปเมืองนอก
ไม่แตก
ก็แล้วแต่พวกหนูอันนี้ก็แล้วแต่หนู
รู้รู้ต้องมีวิธีการคิด
แต่บางบางคนไม่ต้องในประเทศเผือกมันเนาะ
อันนี้ประเทศของฝรั่งเศสไง
นั่นแหละแล้วแต่ประเทศหนอ
อันนี้ขวดเท่าไหร่แบบนี้
สี่สิบบาท
เออปรังนี่ปรังปรังนะ
บ้านป้วนละอเด้อ
โอ้ยละออนะละออจะนับละออทมทมอ่ะกระดอทมทม
เออเดี๋ยวตักไปครึ่งโลแล้วอีกครึ่งโลอ่ะ
จ้าจ้า
เผื่อปลาหมูห่อเลยกัน
ด้วย
เออครึ่งโลกินกับสมอ
ไอ้เจ้ายก
โอ้ฟังออก
เอ๊ะแต่ใหญ่แจ๊บนะลูกค้าเนี่ยนะ
ยกไปทั้งหม้อ
เย้
อันนี้จีนเด้อ
อ๋อจีน
เจนเจน
เจนเจน
ไชน่าไชน่า
ไชน่า
ไชน่าเอออีเออสามชื่ออู่
โอ้
ฟังออกไหม
เย้เออเจ๊ที่ไทยเจนเฮ้
ไม่เขาไทยนี่แหละแต่ว่ามีเชื้อเป็นจีน
อ๋อมีเชื้อมา
ไม่ไม่เชื้อจีนแท้ๆนี่แหละจะมาอยู่ไทย
ไม่ได้ สวยขึ้นอ่ะ ต้องต้องจำสีปากลิปสติก
คือแบบ
สีแดง
กล้องไม่ได้
ป้ามาทีไรปากสีแดงห้ามหายนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวหนูลืม
ไม่หนูเดี๋ยวนี้แมทเขายึดอำนาจ
ใช่
ต้องเปิด
เมื่อกี้อะถอดแมสถึงไม่รู้นะไม่ถอดนะหนูเดินเลยนะ
เดี๋ยวเลยไปไหนแล้วสุริน
เลยไปกรุงเทพ
สุรินทร์เหรอ นี่ทางนู้นแล้วนู่นยายปากแดงรูปอยู่ฝั่ง
เออนี่มันจะ
ไปไปต้องได้ทุกคนอย่างนี้แต่นี่ยายไปถ่ายใส่รูปเอง
อ๋อ
เออยายมันดาวร้ายเหลา
เฮ้ยซื้อหลายถุงแล้วแถมไม่ขายเป็นช่อนมาเนี่ย
หนอไอ้ชอบชน
แถมแถมสามสิบบาทในนั้น
ใจเย็นๆใครก็ทำเคยทำบาปยาย
คนละเจ้า
แต่ถ้าเจ้าถ้าเจ้านี่มาส่งยายคนเดียวในชีวิต
ใช่
ออนส่งมาให้อ่ะ
อ๋อสี่สิบบาทเป็นร้อยหนึ่งเลยเนาะ
เออ
อ๋อสามสิบสิ
ไปค่าปากดีหลาย
เกินแล้วเด้อนี่
มาซื้ออีก
ลง ยูทูบ แหละเดี๋ยว
คันเดียวกันนี่แหละไม่ใหญ่
นี่ยายยงปากแดงเด้อจังหวัดสุรินทร์เด้อ อันนี้ฝรั่งนะคะอันนี้เจนนะฝรั่ง โตไปวะ
ตายไว
โอ้ยจะงานหลาย ไปไปไป บิลลี่กินไหม อุ้ยร้อนอ่ะ
เอ๊ะแม่ค้าเขาเลย
เออ
แล้วตรงไหน
ไป
ไปอีก
ไปอีก
ตลาดนู้น
นี่อีตายในนี่กุนเชียงกับไชโป๊นี่บิลลี่มันซื้อประจำนี่แต่ย่องบอกเนี่ย ปิดจมูก อีตายขนมที่มึงชอบกินอ่ะ
อะไรดีจ๊ะ
เฮ้ยขนมนั่นหายอยู่นี่ ไปไปตรง นี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ เชโป้ตรงนี้ไอจำได้
ตรงไหนไป
เอาหัวไชโป๊หวาน
เชโป๊หวานอีกสามห่อสอง
เอาไหมชุลี เดี๋ยวลุกเรามา
อร่อยนะ
นี่ <laughs> เดินตลาดสุรินทร์นะคะทุกคน เนี่ย
ใหม่ๆเลยเนี่ยถุงใหม่เลยเนี่ยน่ะ
เนี่ยบิลลี่เนี่ยอย่าเนี่ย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  กระยาศาสตร์เนี่ยเห็นไหม เอาลูกชิ้นไหมนี่ถุงใหญ่ๆนี่ อันนี้ธิดาช้างกำลังเดินนำหน้านะคะทุกคน นี่ ดูทีเชิ้ตบ้านไอที่ นี่คือเพื่อนนะคะ เออ
พี่สาวนี่พี่สาวเอง
ฮัลโหล
มึงไม่มากี่ปีแล้วอีหอย
ห้าปีห้าสวัสดีค่ะมาเต่าสเลนนะคะ
ไอพี่ไปยืนบอกยังไง
ฮะ มึงต้องยืนเต่าสเลนอะ มิลลี่
ไม่ได้กุนเชียง
เอ้าจิมไม่ได้ซื้อกุนเชียงที่ตลาดเหรอ
บอก
โอ้ย เขามีขายอันละสิบบาทที่ทอดเสร็จแล้วก็มี ทำ YouTube ดีค่ะมาถึงเขาพนมรุ้งแล้วนะคะออกจากสุรินทร์ นี่นะคะพาชมบรรยากาศ ค่าเข้าของฝรั่งร้อยหนึ่งนะคะถ้าของคนไทยก็ยี่สิบบาท พาชมบรรยากาศนะคะ
เดี๋ยว
นี่ นี่นะคะพาชมบรรยากาศข้างบน ร้อน
เออเหงื่อยิ่งกว่าน้ำอีก <laughs> ดูเหงื่อดิ
ดี
โอ้โหเอ๋ อ๋อ ไปตรงบิลลี่
อืม
ใส่บิลลี่ตอนใส่ด้วย
ทุกคนปะ ลงไปได้แล้ว
อยู่มาตรงไหน
นี่สวย
มาตรงไหนทีนี้
อ่าบุรีรัมย์
อือฮึ
เขาพนมรุ้ง
ทำอะไร
มาไหว้พระ
เออรู้จักถาม
แล้วก็ มาจากสุรินทร์
อือฮึ
โตนาละออยามบาย เรียงละออ จงมาจงมาจะได้ปรัง ทีนี้ไอ้เด็กตรงนั้นอยู่ต้องถ่ายรูปไอ้ ทีนี้เช็คไปติ๊กตอกก่อนที่จะไป
ไม่ถึงหนึ่งนาที
ไม่ อ๋อโอเค นะคะทุกคน ถือว่าอ่ารอบละปะ กลมเบียง ไหนสวดสดาย
ได้
ละออ
อ๋อ
ละออทมทม เนียงละออ
ถ่ายฉันตอนเดิน
จิมไปไหน ถือว่าจะเต้นกันเบียง อุ้ยมึงใส่งี้
Tu lui as acheté deux cent cinquante à l'autre.
เป
แปดสิบจ้า สองร้อย แปดสิบบาท
เล่นโชว์อ่ะมันเล่นโชว์เล่น
มันลง
กับสุรินทร์นะคะ
มีมีที่สูงสูงไม่เบี่ยงไหม
น้ำท่วม โอ้โหเพียบเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ พี่นิ้วเฮ้ยพูดนี้